ครับ นี่ก็สั่งของ จากที่บ้านนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านบุงโรดครับ ข้างในเป็นอะไรดูกันนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อน แกะแล้วนะครับ ข้างใน แพ็คอย่างดี ครับ เป็นมะขามแช่อิ่ม สองถุง ถุงหนึ่งเท่าไหร่ โล โลร้อยยี่สิบครับ โลนึง ฝักใหญ่มากเลยครับ คนแถวบ้านเขาทำ ช่วยๆกันซื้อ ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ